สวัสดีครับทุกท่าน ผมนายแพทย์ธนกฤต ศิริวงศ์ครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนอายที่จะถามแต่สำคัญมากจริงๆนะครับ คุณรู้ไหมครับว่า 8 ใน 10 ของผู้ชายที่อายุมากขึ้นยังคงชักว่าวออยู่ แต่ทำผิดวิธีโดยไม่รู้ตัว และนั่นอาจทำให้คุณเสียความสามารถในการแข็งตัวได้เลยนะครับ ถ้าคุณมีอาการแบบนี้สักข้อหนึ่งวันนี้คุณต้องดูคลิปนี้จนจบเลยครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ ผมขอแนะนำตัวสั้นๆก่อน ผมนายแพทย์ธนกฤต ศิริวงศ์ ทำงานด้านเวชศาสตร์ครอบครัวและสุขภาพผู้สูงอายุมากกว่า 20 ปีแล้วครับ เคยดูแลผู้ป่วยหลายพันรายที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพทางเพศ วันนี้ผมอยากแชร์ประสบการณ์และความรู้ที่หลายคนอยากถาม แต่ไม่กล้าถามกันครับ เอาละครับ เรามาดูกัน 5 ข้อที่สำคัญที่สุดที่คุณต้องรู้เลยนะครับ ถ้าคุณทำผิด 2 ข้อขึ้นไป แนะนำให้รีบไปพบแพทย์เลยครับ ไม่ต้องอายนะครับ มันเป็นเรื่องปกติ ข้อแรกที่ผมอยากพูดถึงเลยครับ คือเรื่องการใช้สารหล่อลื่นนะครับ ฟังดูเหมือนเรื่องเล็กๆ ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันสำคัญมากเลยนะ โดยเฉพาะคนที่อายุมากขึ้น เพราะว่าผิวหนังของเราเมื่ออายุมากขึ้น มันจะบางลงเปราะบางขึ้น เหมือนกระดาษที่เก็บไว้นานๆ จะเริ่มแห้งกรอบง่ายเลยครับ ผมเจอคนไข้มาเยอะมาก ที่คิดว่าใช้น้ำลายก็พอแล้ว หรือไม่ใช้อะไรเลยก็ได้ แต่นั่นมันผิดนะครับ การขัดถูโดยไม่มีสารหล่อลื่นที่เหมาะสม มันจะทำให้เกิดรอยถลอกเล็กๆ ที่คุณอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่มันเป็นประตูให้เชื้อโรคเข้าไปได้ครับ ผมเคยเจอคนไข้ที่มีอาการอักเสบบริเวณนั้นต้องมารักษาด้วยยาปฏิชีวนะเลย อีกอย่างนะครับ ถ้าคุณเป็นเบาหวาน ซึ่งคนไทยอายุ 60 ขึ้นไปประมาณ 1 ใน 3 คนจะมีโรคนี้ การที่มีแผลเล็กๆ มันอันตรายมากขึ้นเป็น 2 เท่าเลยครับ เพราะคนเบาหวานแผลหายช้าและเสี่ยงต่อการติดเชื้อมากกว่าคนปกติ แล้วจะแก้ยังไงครับ ง่ายมากเลยครับ ใช้สารหล่อลื่นที่เหมาะสมครับ แนะนำเป็นพวก water based lubricant นะครับ ซื้อได้ตามร้านขายยาไม่แพงหรอกครับ ประมาณ 200-300 บาทก็ได้ ของดีๆแล้ว อย่าใช้สบู่ยาสระผม หรือน้ำมันพืชธรรมดานะครับ พวกนั้นอาจทำให้ระคายเคืองได้ ถ้าไม่แน่ใจว่าจะซื้ออะไรดี ไปถามเภสัชกรที่ร้านขายยาได้เลยครับ เขาจะแนะนำให้ และที่สำคัญนะครับทำอย่างอ่อนโยน ไม่ต้องรีบร้อน เพราะเมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายเราต้องการเวลามากขึ้นในการตอบสนอง นั่นมันเป็นเรื่องปกติครับ ไม่ได้แปลว่าคุณมีปัญหาอะไร ต่อมาเป็นข้อที่ 2 นะครับ เรื่องนี้สำคัญมากจริงๆ คือการสูญเสียความรู้สึกไว หรือที่เรียกว่า desensitization ครับ หลายคนไม่รู้ตัวเลยนะ ว่ากำลังมีปัญหานี้อยู่ คุณเคยสังเกตไหมครับว่า ยิ่งทำบ่อยๆ ยิ่งต้องใช้แรงมากขึ้น หรือต้องใช้เวลานานขึ้น กว่าจะถึงจุดสุดยอด ถ้าเป็นแบบนี้นั่นแหละครับ คือสัญญาณเตือนว่าคุณกำลังสูญเสียความไวไป สมอง และระบบประสาทของเรา ทำงานแบบนี้ครับถ้าคุณให้สิ่งเร้าที่รุนแรงเกินไปบ่อยๆมันจะเริ่มชินกับระดับการกระตุ้นนั้นแล้วก็ต้องการการกระตุ้นที่มากขึ้นเรื่อยๆเหมือนคนที่กินพริกจัดบ่อยๆแล้วเริ่มรู้สึกว่าพริกแบบปกติมันไม่เผ็ดก็คล้ายๆกันครับปัญหาใหญ่คืออะไรรู้ไหมครับเมื่อคุณชินกับการกระตุ้นที่รุนแรงจากมือของคุณเองตอนที่คุณมีความสัมพันธ์กับคนจริงๆเนี่ยคุณอาจจะพบว่าตัวเองตอบสนองได้ไม่ดีหรือไม่สามารถถึงจุดสุดยอดได้เลยนั่นมันส่งผลต่อความมั่นใจและความสัมพันธ์ของคุณอย่างมากเลยครับผมเคยมีคนไข้ผู้ชายวัย58ปี มีแฟนใหม่หลังจากเป็นม่ายมา5ปี แต่เมื่อถึงเวลาที่จะมีเซ็กส์จริงๆเขากลับทำไม่ได้ เขามาปรึกษาผมด้วยความอับอายมาก พอคุยกันลึกๆก็พบว่าช่วง5ปีที่ผ่านมาเขาชักว่าบวกด้วยวิธีที่รุนแรงมากและบ่อยมากจนร่างกายชินกับมันแล้ว แล้วจะแก้ยังไงครับ ให้ลดความถี่ลงครับ ถ้าตอนนี้คุณทำวันละครั้งลองลดเหลือสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง และเปลี่ยนเทคนิคให้อ่อนโยนลงใช้เวลามากขึ้น ไม่ต้องเร่งรีบ ให้ร่างกายได้ฟื้นฟูความไวทางความรู้สึกกลับมา อาจจะใช้เวลา 2-3 เดือนแต่มันคุ้มค่าครับเชื่อผมเถอะมาถึงข้อที่3แล้วนะครับ นี่เป็นเรื่องที่หลายคนมองข้ามมากเลยคือเรื่องท่าทางในการทำครับ ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ แต่มันสำคัญมากเลยนะเวลาคุณทำในท่าที่บีบอัดเช่นนั่งยองๆหรือนอนคว่ำ มันอาจจะทำให้เกิดการกดทับเส้นประสาทบริเวณขาหนีบได้ครับโดยเฉพาะเส้นประสาท pudendal nerve ที่ทำหน้าที่ส่งสัญญาณความรู้สึกจากอวัยวะเพศไปยังสมอง การกดทับเส้นประสาทนี้นานๆอาจทำให้เกิดอาการชาหรือสูญเสียความรู้สึกได้ครับผมแนะนำให้ทำในท่านอนหงายหรือนั่งบนเก้าอี้ ที่สบายครับอย่าทำในห้องน้ำขณะนั่งโถเพราะท่านั้นมันบีบอัดเส้นประสาทมาก และอย่าใช้เวลานานเกินไป ถ้าต้องใช้เวลามากกว่า 20 ถึง 30 นาที อาจจะหยุดพักก่อนนะครับไม่ต้องเร่งให้เสร็จในครั้งเดียวอีกอย่างนะครับหลายคนชอบทำตอนดึกๆก่อนนอนซึ่งโอเคนะ แต่ถ้าคุณทำแล้วรู้สึกเหนื่อยหรือปวดหลังในวันรุ่งขึ้นนั่นแสดงว่าท่าทางของคุณไม่ถูกต้องครับลองเปลี่ยนท่าดูนะมาถึงข้อที่4แล้วครับ นี่คือเรื่องที่ผมอยากเน้นให้ทุกคนฟังมากที่สุดเลย คือการใช้มันเป็นทางออกทางอารมณ์เพียงอย่างเดียวครับหลายคนใช้การชักว่าวเป็นวิธีจัดการกับความเครียดความเหงาความวิตกกังวลหรือความเศร้า แทนที่จะหาวิธีรับมืออื่นๆที่มีสุขภาพดีกว่า ปัญหาคือถ้าคุณพึ่งพาวิธีนี้เป็นทางเดียวในการรับมือกับอารมณ์เชิงลบมันจะกลายเป็นวงจรอุบาทครับเวลาเครียดก็ทำ เวลาเหงาก็ทำเวลาเศร้าก็ทำแทนที่จะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุจริงๆนั้นเหมือนกับคนที่เครียดแล้วดื่มเหล้ามันช่วยได้ชั่วคราว แต่ไม่ได้แก้ปัญหาที่แท้จริง ผมเคยมีคนไข้ลุงวัย 65 ปีมาหาผมด้วย อาการซึมเศร้าพอคุยกันลึกๆเข้าไป เขาบอกว่าหลังจากที่เลิกกับภรรยา เขาเริ่มหาความสุขจากการชักว่าวมากขึ้นเรื่อยๆ จนไม่อยากออกไปเจอใครเลย ไม่ไปงานรวมญาติ ไม่ไปวัด ไม่ไปตลาดนัด แทบไม่มีชีวิตสังคมเลยครับ ปัญหาคือเมื่อคุณพึ่งพาการชักว่าวเป็นแหล่งความสุขเพียงอย่างเดียว มันจะกลายเป็นการทดแทนความสัมพันธ์กับคนจริงๆ แทนที่จะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตปกติ คุณจะเริ่มหลีกเลี่ยงการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น หลีกเลี่ยงการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ และนั่นมันอันตรายมากสำหรับผู้สูงอายุ นะครับ แล้วจะแก้ยังไงครับ หาช่องทางระบายอารมณ์อื่นๆ เพิ่มเติมครับ เช่นออกกำลังกาย ไปเดิน ทำสมาธิ คุยกับเพื่อน เข้าชมรมผู้สูงอายุในชุมชน หรือทำงานอดิเรกที่ชอบ ถ้ารู้สึกว่าควบคุมไม่ได้หรือซึมเศร้าจริงๆ ควรไปปรึกษานักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์นะครับ ไม่ต้องอายครับ การดูแลสุขภาพจิตมันสำคัญเท่ากับการดูแลสุขภาพกายเลย และสุดท้ายแล้วครับ ข้อที่ 5 นี่สำคัญมากๆเลยคือการปกปิดอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ หรือที่เรียกว่า erectile dysfunction ครับ หลายคนใช้การชักว่าวเพื่อหนีจากปัญหาที่แท้จริง บางคนมีปัญหาแข็งตัวไม่ได้เวลาอยู่กับคนจริง แต่พอชักว่าวคนเดียวก็ทำได้ แล้วก็คิดว่าไม่มีปัญหาอะไร แต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นสัญญาณของปัญหาที่ร้ายแรงกว่านั้นครับ อาจจะเป็นปัญหาเรื่องไหลเวียนโลหิต โรคหัวใจ เบาหวาน หรือแม้แต่ปัญหาเรื่องฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ผมเคยเจอคนไข้ที่มาตรวจพบว่ามีหลอดเลือดหัวใจตีบ โดยที่อาการแรกๆที่เขามีคือแข็งตัวไม่ดี แต่เขาไม่ได้ใส่ใจ เพราะคิดว่าชักว่าวยังได้อยู่ รอจนกระทั่งมีอาการเจ็บหน้าอก แล้วถึงมาหาหมอ เกือบจะสายไปแล้วครับ ถ้าคุณสังเกตว่าการแข็งตัวของคุณไม่ค่อยดีเท่าเมื่อก่อน หรือต้องใช้เวลานานกว่าจะแข็ง หรือแข็งได้แต่ไม่แข็งมากพอ อย่าปล่อยผ่านไปนะครับ ไปพบแพทย์เลย เพราะมันอาจเป็นสัญญาณเตือนของโรคร้ายแรงที่ซ่อนอยู่ การตรวจเช็คกับหมอไม่ได้น่าอายอะไรเลยครับ มันเป็นเรื่องของสุขภาพ เหมือนไปตรวจความดันหรือเช็คน้ำตาลในเลือดนั่นแหละ ยิ่งคุณมาเร็วการรักษาก็จะได้ผลดีขึ้น เอาละครับ เรามาถึงส่วนคำถามที่หลายคนถามกันบ่อยๆนะครับคำถามแรก ทำบ่อยแค่ไหนถึงจะเรียกว่าปกติครับ ตามหลักวิชาการแล้วไม่มีตัวเลขตายตัวนะครับ แต่โดยทั่วไปสำหรับผู้ชายวัย 60 ถึง 70 ปี ถ้าทำสัปดาห์ละ 1-3 ครั้ง ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติครับ ถ้าน้อยกว่านี้ก็ไม่เป็นไร ถ้ามากกว่านี้แต่ไม่ได้ส่งผลเสียต่อชีวิตประจำวันก็ไม่น่ากังวล สิ่งสำคัญคือมันต้องไม่รบกวนชีวิตประจำวัน ไม่ทำให้เลิกทำสิ่งอื่นที่สำคัญ และไม่ทำให้เกิดอาการไม่สบาย ทางกายหรือใจครับ ถ้าคุณทำแล้วรู้สึกว่ามันเริ่มครอบงำชีวิต หรือคุณเริ่มแอบทำบ่อย จนเพื่อนๆเริ่มสังเกตว่าคุณไม่ค่อยออกไปไหน นั่นแสดงว่าคุณควรลดลงแล้วครับคำถามที่ 2 ผมเป็นโรคเบาหวานทำได้ไหมครับ คำตอบคือได้ครับ แต่ต้องระวังเป็นพิเศษเพราะคนเบาหวานผิวหนังบอบบางกว่าคนปกติ และแผลหายช้ากว่า ดังนั้นต้องใช้สารหล่อลื่นทุกครั้งเลยนะครับ ไม่มีข้อยกเว้น และถ้าคุณเป็นเบาหวานแล้วสังเกตว่าแข็งตัวไม่ค่อยดี นั่นอาจเป็นเพราะระดับน้ำตาลในเลือดไม่คงที่ หรือมีปัญหาเรื่องเส้นประสาท ควรไปปรึกษาแพทย์เพื่อปรับยาหรือหาวิธีรักษาที่เหมาะสมครับคำถามที่ 3 ผมมีภรรยาแล้ว ยังควรชักว่าวอยไหมครับ คำตอบคือขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองครับ บางคู่เขาเปิดใจกับเรื่องนี้ บางคู่ไม่ค่อยสบายใจ สิ่งสำคัญคือการสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา ถ้าคู่ของคุณไม่มีปัญหา และมันไม่ได้ทดแทนความใกล้ชิดระหว่างคุณสองคน มันก็โอเคครับ แต่ถ้าคุณพบว่าคุณกำลังหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์กับคู่ครองเพื่อไปชักว่า นั่นคือสัญญาณเตือนว่ามีอะไรบางอย่างไม่ถูกต้อง ในความสัมพันธ์ของคุณ และควรจะคุยกันให้ชัดเจนครับ และคำถามสุดท้าย ถ้าผมรู้สึกผิดทุกครั้งที่ทำเพราะผมเป็นคนเคร่งศาสนา ควรทำยังไงดีครับ คำถามนี้ละเอียดอ่อนมากครับ ผมในฐานะแพทย์บอกได้ว่า มันไม่ได้ผิดทางการแพทย์ แต่เรื่องความเชื่อทางศาสนานั้น คุณอาจต้องปรึกษากับพระอาจารย์ที่คุณเคารพนับถือครับ สิ่งที่ผมอยากเน้นคือถ้าความรู้สึกผิดนั้นรุนแรงมาก จนส่งผลต่อสุขภาพจิต เช่นซึมเศร้า วิตกกังวลเกิน หรือทำให้คุณไม่มีความสุขในชีวิต คุณควรพูดคุยกับนักจิตวิทยา หรือที่ปรึกษาทางจิตวิญญาณนะครับ การมีความสมดุลระหว่างความเชื่อและความต้องการทางร่างกายเนี่ยมันสำคัญมากครับ ก่อนที่เราจะจบกันนะครับ ผมอยากจะสรุปสั้นๆให้ การชักว่าวมันไม่ใช่เรื่องดีหรือไม่ดีแบบขาวดำครับ มันเป็นเรื่องของว่าคุณทำอย่างไรทำเพื่ออะไร และมันส่งผลต่อชีวิตคุณอย่างไร จงฟังเสียงจากร่างกายของคุณ ใช้สติในการทำ และถ้ามีอาการผิดปกติอะไร อย่าลังเลที่จะมาพบแพทย์นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่าปล่อยให้มันกลายเป็นศูนย์กลางของชีวิต อย่าใช้มันหนีจากปัญหา และอย่าลืมว่าการมีชีวิตสังคมที่ดี มีสุขภาพจิตที่ดี มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างสิ่งเหล่านี้ มันสำคัญกว่าเยอะครับ ถ้าคุณมี 2 อาการขึ้นไปจาก 5 ข้อที่ผมพูดไป หรือถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้มาเริ่มส่งผลต่อชีวิตประจำวันของคุณแล้ว อย่าลังเลนะครับ มาปรึกษาแพทย์ได้เลย การดูแลสุขภาพมันไม่ใช่เรื่องน่าอาย มันคือความรับผิดชอบที่เรามีต่อตัวเองครับ ถ้าคุณต้องการคำแนะนำเฉพาะตัวหรือมีคำถามที่อยากปรึกษาแบบส่วนตัว สามารถจองคิวมาพบได้ที่คลินิกเลยครับ หรือถ้ามีคำถามอะไร คอมเมนต์มาได้เลย ผมจะพยายามตอบทุกคนนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆที่อาจจะต้องการข้อมูลนี้ด้วย และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพราะในคลิปหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่อง 5 วิธีดูแลสุขภาพทางเพศสำหรับผู้สูงอายุอย่างครบถ้วน รับรองว่ามีประโยชน์แน่นอนครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข และมีชีวิตที่สมดุลนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ